สวัสดีค่ะพี่กิฟต์
สวัสดีค่ะพี่กัน
มนุษย์ผู้ใช้เครื่องมือมีลักษณะเป็นอย่างไรเหรอคะพี่กิฟต์
มนุษย์ผู้ใช้เครื่องมือนะคะพี่กันหรือเราเรียกว่า Homo habilis เป็นมนุษย์ยุคแรกที่มีพัฒนาด้านสติปัญญาจนสามารถใช้เครื่องมือได้อย่างเป็นระบบ มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ สองจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านปีก่อน และถือเป็นก้าวสำคัญของวิวัฒนาการมนุษย์ โดยได้รับฉายาว่ามนุษย์ผู้ใช้เครื่องมือ Handyman เนื่องจากเป็นหลักฐานแรกที่แสดงถึงการใช้เครื่องมือในการดำรงชีวิต
แล้วลักษณะทางกายภาพของ Homo habilis มีลักษณะอย่างไรคะพี่กัน
ค่ะ ลักษณะทางกายภาพนะคะ หนึ่ง สมองจะใหญ่ขึ้น ขนาดของสมองจะอยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร รูปร่างและโครงสร้างของร่างกาย สูงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร เดินสองขา สามารถเดินทรงตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ และทำให้สามารถใช้มือได้อย่างอิสระค่ะ